สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN Let's GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบห้าบาท เจ็ดสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น ห้าสิบแปด สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบเก้าบาท สิบเจ็ด สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สิบแปด สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สี่สิบ สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ดบาท แปดสิบสี่ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับลดลง สิบห้า สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบหกจุดสี่สองสาม บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ของกยท สำนักงานตลาดกลาง ยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิโลกรัมละ ห้าสิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ของกยท ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบหก ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท เจ็ดสิบ สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาท สิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาท แปดสิบสี่ สตางค์นะคะ บริษัทศรีตรัง แอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขาอุดรธานี ราคายางวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ โรงงานกว่างเขิน รับเบอร์แม่น้ำโขง ราคายางประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเศษยางวันนี้ สดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ เรามาดูราคายางของโรงงานวงบัณฑิต เริ่มจากสาขาชุมพรกันก่อนนะคะ ราคายางเครปวันนี้เปิดอยู่ที่ ราคา สี่สิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาอุดร ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ทางด้านสาขาพุนพิน ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทสำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาขุนทะเล ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทสำหรับราคาน้ำยางสดนะคะ วันนี้เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาเศษยางวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สถานการณ์ตลาดโทคอมวันนี้ ราคาอยู่ที่ สองหกห้า เยน ราคาปรับตัวลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับทางด้านตลาดจีน ราคาอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าแปดศูนย์ ตลาดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้กราฟตลาดยางพาราปรับตัวลดลงนะคะ บางโรงงานราคาก็ทรงๆ บางโรงงานอาจปรับราคาลดลงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ